สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้นะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับกำลังจะ ผ่าน จุดตัดนะครับทางด้านใต้นะครับของสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ แน่นอนนะครับขบวนนี้ทำด้วยหัวรถจักร คิว เอส วาย นะครับเดี๋ยวเรามาดู number กันนะครับว่า เป็นหัวรถจักร number อะไรนะครับ แต่เห็นไกลๆนะครับน่าจะเป็น คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์หนึ่ง นะครับ ใช่นะครับ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่นะครับทำขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับต้นทาง สุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กำลังจะมาเข้าจอดที่ชานชาลาที่สามนะครับ ของสถานีบ้านโป่งนะครับ สำหรับขบวนนี้นะครับเป็น ขบวนที่เดินทางไกล ที่สุดนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับจากต้นทางถึงปลายทางนะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์หนึ่ง number แรกของรุ่นเลยนะครับ เข้าจอดสถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนล ครับ